อันนั้นก็
ข้าวหมกไก่สยาม ร้านที่คนไทยรู้จักกันดี เปิดมาแล้วกว่า 27 ปี ปัจจุบันเนี่ยมีถึง 10 สาขา สาขาที่เรามาวันนี้ก็คือสาขาสนามบินน้ำ เป็นสาขาที่ได้รับป้ายของดีเมืองนนท์นั่นเอง เมนูเนี่ยมีไม่มากแต่เด็ดทั้งหมดเลย ทั้งข้าวหมกไก่ ให้เนื้อไก่แบบเต็มๆ ข้าวหมกเนื้อ ชิ้นโตโปะมาหน้าข้าว แล้วก็ซุปต่างๆ ทั้งซุปเปล่า ซุปไก่เนี่ยจะได้ชิ้นใหญ่ๆ ได้สะโพกหรือน่องแบบเต็มๆ ซุปหางวัว ที่แบบนุ่มเอ็นละลายมาก เบสน้ำซุปรสชาติจะแบบสดชื่นมาก เครื่องแน่นคล่องคลอแล้วก็แซ่บแบบมากๆเลย เพราะปกติแล้วเนี่ยออฟฟิศเราจะสั่งกันกินเป็นประจำอยู่แล้วนะ ใครที่ไม่อยากกินเนื้อเนี่ยอยากซดเฉยๆ ก็สามารถสั่งซุปเปล่าได้แค่ 15 บาทเท่านั้น มาร้านนี้เนี่ยคือโคตรคุ้มเลย กินข้าวเสร็จแล้วเขาก็มีของหวานไว้ล้างปาก มีทั้งข้าวเหนียวปิ้ง มีเป็นสิบสิบไส้เลยนะ แล้วก็ลอดช่องน้ำกะทิที่เสิร์ฟเป็นปิ่นโตแบบโคตรน่ารัก ใครที่ยังไม่เคยลองเนี่ยต้องลองเลย ร้านข้าวหมกไก่สยาม สนามบินน้ำ มีที่จอดรถ ร้านใหญ่มีห้องแอร์ มาเลยมาลอง